เรชุดนีไะนะไม่รู้ว่ามันมีสัญญาหรือเปล่ทำไงเอาวันนี้ลงออนนเลยโเรา <c oughs> ทำอะไรเรามางเรงีนเก่าเขาครับบอกได้ไหมว่าเรียน,นอะเรียน Prince พื่อที่จะมาตามหาลูกชิ้นนั่นเองลูกชิ้นเจ้าเก่าแก่แต่ว่าเมื่อกี้เราเราคือเราเราไปที่เดิมของเขาไงซึ่งอยู่หลังโรงเรียนแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายย้ายไปแล้วเมื่อกี้ถามเราพอแล้วถามเราพอแล้วเรา,าพอาบาพอกว,ว่าอ๋อเขาย้ายไปตรงนู้นครับจะบอกว่าเป็นลูกชิ้นที่อร่อยมากที่เชียงใหม่นะโหสุดสดอะ่ะเดี๋ยวดูเหอะคือถ้ามาเชียงใหม่คือยังไงก็ต้องกินอะ่ะ เราก็เลยโฉบมากินมาซื้อสักไม้หนึงลูกชิ้นทอดใช่ลูกชินทอดอรถติดเหมือนกันแต่ไม่รู้นะว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะครับไม่ได้เรามาไกลนะนี่ครึ่งชั่วโมงเลยนะเรามาจากกรุงเทพเลยนะครับเพื่อมากินลูกชิ้นให้ถามว่าคนเยอะไหม เอาเป็นว่าไม่เห็นเขาเลยเขาอยู่ไหนยังไม่รู้เลยอะ่ะเขาหายไปทั้งลูกเลยครับเออเนี่ยต้องใส่นั่นใส <laughs> ่ที่ดักปูนไม่นะ่มที่ดักปูนตาบัวมีมีขี่หมอ๊ยขี้หอาดเซื้อลูกชิ้นแต่ว่าตอนนี้รถติดโอ้โหดูสีกระโปรง แซวน้องไม่สวยดีสดใสนีอะจริงแต่บอกว่าตะปงเขาสีน้ำเงินแบบน้ำเงินมากเลยอะดีนะที่ไม่มีเรียนวันเสาร์ไม้ดีนะที่ไม่มีเรียนวันอาทิตย์อะไรสีน้ำเงินเป็นสีอะไรกินดี้อ๋อเย็นไหมคะร้อนมาก ควงเวียนเลิกพอดีเลยใช่โอคนลุมแน่นอนลุมลูกชิ้นอลุมลูกชิน้นเขาบอกว่ามันจะเป็นปั๊มเก่าเป็นสังกะสีสีส้มตื่นเต้นอนะเ,นเจอกันแล้วเนี่ยนี่ไม่ได้กินนานแล้วเนาะเพราะทำด้ว่าเรามากินคือ ตอนที่ตอนที่ขับจี๊บมาเออใช่เออไม่ได้ขับจี๊บมาแล้วนั่งเครื่องมาไม่ใช่ขับจี๊บมาซื้อเขาวิ่งเลยซื้ออยู่จำได้จริงเหรอเออทำไมเขารู้สึกเหมือนแบบ3ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเซฟไลฟ์ด้วยมิชชั่นของเราคือการตามล่าลูกชิ้นใช่ครับใครอยู่เชียงใหม่นะลองนะ น้าลูกชิ้นทอดหนโรงเรียนปิ้นเมื่อก่อนจะเป็นหลังโรงเรียนตอนนี้คนย้ายละมีอะไรอร่อยอีกไหมเออแนะนําหน่อยเชียงใหม่มีอะไรอร่อยอครับมีร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแนะนํำไหมคะหรือว่าแบบร้านขนมหรือว่าร้านอาหารที่เราแบบต้องไปกินอะไรอย่างเงี้ยเออเฮ้ยแต่เมื่อกลางวันเราไปกินอาหารเมืองนะอะร้านนั้นรอร่อยมากเลยอร่อยเลยชื่ออะไรนะชื่อกำกลองคำกของ กองคำมั้งกองคำไม่รู้เหนื่อมากเหนื่อ่แท้ๆกุศลเงินจาเงิไหนปั๊มนี่ปั๊นี่ปลุ่มๆเนี่ยใช่ปะไม่ใช่เขาบอกว่าปั๊มเก่าอะปั๊มเก่าปั๊มเก่า ดีหรอนี่บอก,บอกนี่นะนี่ไงนี่นนนนนไงนหนพี่จำได้เลยเหรอนี่ไงลุงเนี่ยใช่แล้วจอดตรงนี้ได้ปะวะเย้ yeah. อ้ามีคนบอกว่าล่าล่าปังเกอร์เปคืออะไรเข้าซอยเน็ตฟิกจริงปะเนี่ยเข้าซอยเน็ตฟิกอะไรอ่ะดีอ่ะไปแล้วนะ เราจะไปคนเดียวใช่ไหมใช่ขับรถด,ด้วยไม่รู้จอดได้หปื่อ้าวจอดได้ไหมเนี่ยไปละไปละคุณเขา <c oughs> เราต้องกินเราต้องกิน ไหนมีใครแนะนำอะไรอีกไหมคะว่าต้องกินร้านอะไรเอาเอาเอายาตีกันยาตีกัน <c oughs> <laughs> โอเค จริงๆมีร้านก๋วยจับร้านหนึ่งที่แบบอยากกินมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบอร่อยมากแต่ว่าเทปนี้คงยังไม่ได้กินยังไม่ได้แวะกินนะคะ mm hmm. ต้องให้พี่หมามาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าก็จำไม่ได้ซุกกี้ช้างเผือกเหรอ,อ,อมาแล้วมาแล้ว ชิมเทพใช่ที่ทำไมซื้อมาเยอะอย่างเงี้ยก็ซื้อเดี๋ยวของพ่อกับแม่เมี่ยงด้วยออ๋โอเคซืไปฝากเขาแต่เดี๋ยวหกโมงเราก็ต้องไปกินข้าวเหมือนกันนะใช่ดีใจมิชชั่นคลีเอร์ทุกคนเย้จิมให้ดูจิมให้ดูเลยจิมให้ดูเลยนี่นะฮะนี่นะฮะโอ้โหโอ้โหใครร้อนร้อนร้อนมาก กือน้ำลายเลยอ่ะอันนี้คือที่สุดเลยนะจริงที่สุดคือเป็นน้ำจิ้มที่แบบไม่ได้แซ่บอ่ะมันมันหวานเนาะแต่มันอร่อยมันกลับบ้านยังไงครับกล่อมมากเอากลับบ้านยังไงเปิดแมพมาโอ้โชว์จิ้มโชว์เลยบีเห็นไงยเหมือนเดิมไหม ส<ม>ีปอดสีปอดอ This is the best คือมันหวานแต่มันเผ็ดนะแต่ว่าคือแบบมันมันเหนียวแบบน้ำๆำอร่อยมากอร่อยมากน้ำซุปอร่อยต้องมากินนะนี่ไงคือร้านอยู่ตรงนี้นะคะคือแบบนเนี่ยลมๆเนี่ยจะเป็นคุณลุงเนาะขายลแล้วก็อยู่ขวาง,งข้ามกับโรงเรียนไป,นปนเลย มาอร่อยอร่อยตายไปเลยอ่ะแค่นี้แหละเราจะไหล่เราจะไลฟ์แค่นี้แหละฮะเราจะไลฟ์บอกแค่นี้แหละใครที่อยู่เชียงใหม่อ่ะโอเคเทพแบบอยู่หน้าโรงแรมไปร้อนอร่อยมากอ,มอ,อร่อยมากกินละก <ไป S 2> ินละ,ละบายบายไปละบายบาย